สวัสดีครับวันนี้อยู่ผมครับ Meliodas ใน WarZ เซิร์ฟเวอร์ JN หรือเซิร์ฟเวอร์ Junior นะครับซึ่งเป็นแนว Afterlife นะผมบอกเลยว่าเป็นแนวที่ผมไม่ถนัดนะแล้วตอนแรกอ่ะผมลงไปทำคลิปมาแล้วนะครับแต่ว่าสู้ไม่ได้จริงๆผมคิดว่าคนดูน่าจะไม่สนุกนะครับผมเลยให้เพื่อนไปตามพวกคนที่เล่นเป็นมานะครับแบบเขาเรียกว่าอะไรพวกเทพแนว After แล้วเขามีเซตหมื่นนะครับเขาก็ไปเติมมานะผมก็เลยให้เรียกพวกนั้นมาช่วยครับตอนนี้ผมก็เลย clan ผมก็เลยเยอะกว่าเดิมผมบอกเลยผมมีโอกาสชนะนะเพราะว่า clan นั้นหมื่นมันเยอะมากคือผมลองลงไปก่อนหน้าผมลองลงไปอัดกี่รอบนะครับก็ไม่ไหวจริงๆคือแบบจมนั่งหัวอุ่นอะอัดเป็นชั่วโมงแต่ผม เพื่อคนดูไงกลัวคนดูจะไม่มีอะไรดูนะครับก็เลย ไปตามพวกมาเพื่อมาสู้นะครับแล้วสำหรับใครที่ดูและอยากเล่นครับตามผมมาสามารถแชร์กลุ่ม5กลุ่มรับตัวละครครับแล้วก็รับเซตเป็นอะไรเนี่ย AirPay นะครับจำนวน2เซตแล้วก็ได้ลูกบอล70ลูกนะครับแล้วก็เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ ใครที่ตามผมมาอีกก็ไปโพสในกลุ่มรับของเพิ่มอีกนะผมน่าจะได้ของประมาณนี้แหละแต่อาจจะได้เยอะกว่านะแล้วก็สำหรับใครที่เป็นสาย on เวลานะสมมุติว่า on ครบ5ชั่วโมงนะครับจะได้รับลูกบอลประมาณ100ลูกแล้วก็ได้รับ AirPay 2เซตนะครับประมาณนี้นะส่วนใครที่เป็นสายเติมนะครับเติม50บาทได้รับเป็นเซตพันส่วนถ้าเติมเป็น150บาทได้รับเซต2,000นะครับส่วนใครที่เติม1,000บาทได้รับเป็นเซตหมื่นนะครับซึ่ง clan นี้เขาเติมพันมาทั้งหมด4คนนะแอดมินรวยอ่ะ แต่ถ้าผมพูดไม่ชัดผมขออภัยนะเพราะว่าการอาการร้อนในของผมมันกลับมาอีกแล้วนะครับ ซึ่งมันเป็นทั้งลิ้นทั้งสองข้างเลยคือแม่งแบบอย่างเจ็บอะผมบอกเลยหลังจากที่เราไม่ได้เป็นมาหลายเดือนนะสุดท้ายมันก็กลับมาแล้ว ผมรู้ทุกคนคิดถึงร้อนในของผม
Microphone
มาแบบไหน
ตีสโม
ถ้าคนเราขนาดนี้กูว่าเราไหว
ต้องไหวมากสักรอบเลยสักรอบเลย
เอาแม่งให้หนัก อึ๊บอึ๊บ อึ๊บมาละ
บอยใหญ่เว้ย
ต้องชนะว่ะ
ชื่ออะไรบ้าง
น่าจะพวกเราหมดเลยมั้ง
เลขหกเลขหก
ชื่อไอ้ดำชื่อไอ้ดำ
ชื่อเลข3อ่ะเลข3อ่ะ
เลขสี่เลขสี่ เราโชว์จะ2,000พอนะโชว์หมื่นตัวเดียวพอ
เอ้าไม่ได้2,000
เลขศูนย์เลขศูนย์เลขศูนย์น่าผมเล่น2,000ไง
เราขึ้นไปบนดาดฟ้า แล้วก็
เลขศูนย์เลขศูนย์เลขศูนย์พี่
ให้โชว์ตัวแล้วเราหมื่นก็ไปแอบอ่ะ
หมื่นโชว์แค่ตัวเดียวพอ
มันห้าวนะบอกเลยตอนนี้แม่งอย่างห้าวอ่ะเพราะมันได้ไปเยอะอ่ะ
ใจมันมาจับเลย
ง่ายถ้าเราได้คือเราอิ่มอ่ะ
ได้ก็รวยอ่ะ
ไอ้หมื่นเวทม่วงใครวะ เวทแม่
หมื่นเวทม่วง
เปรมทำไมอ่ะ
รัก
เปรม
อะไร
เอาปืนไหมพี่ชัยดิ
เอาปืนมาเอาปืนมาแต่กูกดให้
วีอาร์พีไปดิเร็ว
เอาปืนมา
เดียว
ใครหมื่นเวทม่วงอ่ะเอาป่ะเดี๋ยวกูซื้อปืนให้ไปพวกไม่มีปืนอ่ะ
ไอ้ภูมิซื้อปืนให้
อ่ะ
หมื่นปืน VS
โอ้กูสมเพศว่ะไอ้เฮีย
เฮ้ยปืนหมื่นว่ะ
เฮียหมื่นแอร์เพย์ว่ะ อ่ะ โอ้เฮียหมดเนื้อหมดตัวเลยแอดมินให้กูมาเฮีย
ไอ้
เดี๋ยวกูนอนรอ
แอบไว้นะขอโชว์หมื่นตัวเดียวพอ
ไอเวฟมึงอะโชว์
เออมาเดี๋ยว
เฮ้ยมึงตัวเองเหรอวะ
มึงอะแผนกโชว์ตัว เฮ้ยเราโหหมื่นปืนหมื่นนะเว้ย
ถ้าแพ้ถีบหน้าเลย
เอาเก็บไปตายไง
แล้วหมื่นกี่ตัววะตอนนี้4
โอเคครับวันนี้อยู่กับผมครับ
ไอ้15,000ตัวได้อยู่ แอดมินมาโพสเรียกตีนยังวะ
หมื่นตัวแล้ว 15,000 ตัว
เล่น ชั้นหนึ่งนะ
มันมาแล้วมันมาแล้วมันมาแล้ว
ใช่หรอ
15,000ตัวก็ 3,000
ผิดแอดมินเรียกตีนมาแล้ว
เออสวย
ลงมาแล้วตัวเดียว
ดูสิงโตดิ
อันนี้กำลังรอทำอะไรอ่ะวะ
เฮียรอเดือดว่ะ
เฮ้ยเอาหมื่นมาโชว์คนนึงลุกคนนึงลุกคนนึงมานี่ลุกคนนึงมานี่เนี่ยอยู่นะ
กูนอนรอละ
ใช่
ลุกคนนึงโชว์เลย
พวกเยี่ยนี่เขารู้มากกันนะบอกเลย ระวังนะแม่งมันแซบอยู่นะพวกมันอะ
มันลอยขึ้นมาทำไงวะ
กูจำชื่อได้อยู่ว่าพวกมันชื่ออะไรบ้างอะ แต่ตอนนี้น่าจะมีแต่เรามั้งเฮ้ยไอเบบี้เนี่ยก็พวกมัน
ใช่พวกมัน
ใช่พวกมันอันนี้พวกมัน น่าจะมา survey
แอปป้า
มันน่าจะมา survey นะ
เกียหนาวอ่ะ
มือสั่นหรือเปล่าหนาวอ่ะ
แต่พอกูปิดพัดลมก็ร้อนมันเป็นอะไรวะ
เป็นที่ลม
เป็นโควิดหรือเปล่า
เอ้ยมันลงมา อ๋อกูโดนเสิร์ฟจากไหน
ตัวดีว่าตัวดีว่า
เฮ้ยมันเริ่มมานะ
มาแล้ว
มาแล้วมาแล้วเออ มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
นะตัวดีว่าเข้าถึงแล้ว
แล้วแข่งเขายิงกูนักหนาววะเด็กกูเสิร์ฟ
โอ้ดีว่าดิ กลัว
เฮ้ยบาบายาก้า
เฮ้ยมาแล้วมาแล้ว
เฮ้ยเนี่ยพวกมันแหละเนี่ยพวกมัน
ช้างมา
ใช่ใช่ใช่
ช้างเนี่ยบาบายาก้า
เออ
มันดิดหมื่นดิ
มือมึงอย่าสั่นยิดแม่
ไม่ใช่ไม่ใช่แอบไว้แอบไว้ เห็นป้ามันอยู่นู้นยิงอ่ะเห็นป้ามืออยู่ตึกนู้นอ่ะระวัง นอนเนียนกันไว้
โอ้ยเวฟ
เสิร์ฟเองไหน
ตึกนู้นเปล่า
มันอยู่ตึกนู้นอยู่ตึก
ไอ้มันเริ่มมานะ
อยู่กระสอบทรายตึกนู้นเห็นป่ะ ถ้าเราดันไม่ต้องดันนะ
ดันไม่ไหวหรอกพวกแม่งรอเซอร์ไพรส์เลย
ก็ล่วงทีละตัวทีละตัว
เออ
เฮียดูสภาพแล้ว
มาเต็มแล้ว
เฮ้ยมันเริ่มมาแล้ว
ดีว่าเกิดเนี่ยหมื่นเกิดเลยตัวนึง หน้าตึกเลย
เฮ้ยมัน ล่างตัว
เลือดมันร้อนจัดจัดอ่ะ
เฮ้ยไอ้เหี้ยตกใจโอ้ยเหี้ย
ไอ้เหี้ยเปรมมึงไม่เอาโรยไปยิงเขานะไม่เอานะเปรม
เฮ้ย66มันชิปเดียวใจเฮีย
ไอ้เหี้ยเปรมโรยไปยิงเขาเป็นไงเขาเล่น 2,000 ที่เปรมเล่น1,000โรยไปยิงเขาอ่ะ
เอาไอ้เหี้ยวัยรุ่นใจร้อนตัวเดียว เรามีสามมึงใจไม่สู้ไอ้
วัยรุ่นเมกา อุ้ยแม่งเอ้ยหมื่นนั่นน่ะ เออมันหมื่นตึกนู้นน่ะ แม่งเล่นมุมมือยิงใหญ่เลย
รอรวม
ใจหรือปอดไว้น้องชาย
เออมารอรวมมันน่ะ
กดไม้ด่าเลยอย่าปากแซ่บว่ะ
เอ้ยมาลงมาจากครบไหมนะ
ว่าน่าจะครบแล้วแหละพี่
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยกลางถนนเบิ้ลไหม
เอ้ย
ต้องหรอกไม่ต้องหรอก
เฮ้ยหัว2,000ป่ะวะ
ไอ้เหี้ยมัน10ตัวเลยนะเนี่ย
เฮ้ยมึงเบิ้ล2,000ดิ หูกลางถนนเลย
ก็รู้ดิเอาไงอ่ะหัว2,000หัว2,000เห็น
ใช่หมื่นหัว2,000น่ะ
ยิงไปไม่เรายิงไปเราก็ไม่ได้พี่ปล่อยให้มันเข้ามา
เออ มันเอาแล้วนะบอกเลยเรื่องมันร้อนแล้วน่ะ
ไปพวกมันกำลังได้ใจ
ได้เราไปเยอะไงเดี๋ยว
มันได้ใจอยู่
เออมันเด็กๆมันได้ใจเอามันซะหน่อย
แวววูมันรอวันหอนจบนะ
หอนเหี้ยอะไรสัตว์ไกลหมาขี้เรือนแล้วตอนเนี้ยเฮ้ยมันเริ่มโดดแล้วน่ะ
กูซื้อเป่าใหญ่รอรายการ
มือสั่นมืออย่าสั่นหนีแม่
มือมึงอย่าสั่น
หนาวว่ะเชี่ยไป
เออพอปิดพัดลมก็ร้อนเป็นไหมปัน
เหี้ยกู
มันจะไปยังวะ
เฮ้ยมีเกิดหนึ่งตัวเกิดหนึ่งตัวแต่แจ้ปลาลงดิบ
เรื่องมันร้อนจัดนะน่ะ
ไอ้นั่นไม่เหมือนงูเลยว่ากูคานจะครบ10 รอบ
มันจะขึ้นแล้วมันจะขึ้นแล้วมันจะขึ้นแล้ว
เอ้ยไม่ไปรอรับหน้า
เออ
มันขึ้นมันขึ้นมันขึ้น
มันขึ้นแล้ว
รอมันขึ้นมารอมันขึ้นมา
ไม่รู้
มารอ
เฮ้ยมันขึ้นมามันรอให้มันขึ้นมาเต็มก่อนรอไปข้างในรอไปข้างใน
เข้ามา
เออแผนหมาหยอกไก่ เอาเลยหมาหยอกไก่ แผนหมาหยอกไก่เว้ย ไอ้เหี้ยกูหาไม่เจอเลยว่ะ
เอา2,000 2,000มืด
เฮ้ยเหลือ2,000
อย่าตาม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 
เฮ้ยหัว2,000เอาดิ
หัว2,000จนหัว
หูย
เอากูล่วง
โอ้ยหมาหยอกไก่ไปแล้วหนึ่ง
ต้องโดดชนะ
เพื่อนร่วมช่วยเพื่อนนะ
เอาฮะ
ชั้นสองไปชั้นสอง
มันไล่เพื่อนเรา
มันเอากูมันเอากูมันเอากู
เออมันเอาปะล่ะ
ช่วยดิ
แรกมือ
เออดิ
ชั้นแรกจะโดดชั้นแรกเอาดิ
ไอ้กูยังรอดอยู่เนี่ย
เอาเยอะนี่เอาเยอะนี่
เอาดิกูยังรอด เอามึงกูแตก
ช่วยอยู่
เฮียกูยิงไม่โดน กูลงมาแล้ว
ฟันมีฟันยิงฟันยิงไม่ต้องมีฟันไหม
ไอ้บังกูไอ้เหี้ย
เอากู
เฮ้ย
แตกสองแตกเลย
เฮ้ยมันเจ็บมันเจ็บเจ็บเจ็บกูเจ็บกว่า
ไอ้เหี้ยกูแตกเลยสับ
อุ้ยกูเบิ้ลหัวใครสามอ่ะ
มีแตกมันแตกหนึ่ง
สวย
เอาดิเอาดิเอาดิ
เอาดิ
อันนี้ไม่ได้นี่ตัวดีว่าตัวดีว่า
เจ็บ
มือเจ็บมือเจ็บ
ยิงฟรีอยู่พี่
มือเจ็บหนึ่งมือเจ็บหนึ่ง
เฮ้ยมือแตก
มือโดนมันหัวมือโดนมันหัวมือแตกมือแตกมือแตก
สวยพี่ภูมิสวย
2,000แตก2,000แตก
ตัวเดียวเหลือตัวเดียวเหลือสองตัว
มือแล้วมือจะหมดแล้วเก็บมือก่อนเก็บมือก่อนเพื่อน2,000นะเก็บก่อน
พี่เก็บแล้วเก็บแล้ว
เออเก็บของให้หมด
เฮ้ยมัน
ใกล้
เก็บมือเก็บมือเก็บมือ
เก็บมือเก็บมือให้หมดเก็บมือให้หมด
หูมือยังเยอะไอ้เหี้ย
ไอ้เหี้ยนี่นอนนี่นี่
ตีมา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 
พี่อาร์ต
เฮ้ยเฮ้ย2,000 2,000ไก่เก็บ
แคนตีตี
เอานี่แคนเหรอ
แคนตีดิกูนี่
ตีดิ เอากูเหรอ15ชื่ออะไรมั่งชื่ออะไรมั่ง
เร็วๆขึ้นตึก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 
ไก่
16โอเคใครอีก ขอพูดชื่อได้ดิมึงบอกอย่าเลข
กูไม่ได้ดิพี่แต่มันหลุดเอง
เลขหนึ่งเลขหนึ่งเลข
ใครอีกใครอีก
สองแถวสอง
สองแถวสองอ่ะใครอีก
หมื่นให้ฝ่ายมั้งวะ
กูมีเต็มเลย
มี
พี่ภูมิ
ร
อขึ้นไปข้างบนก่อนรอขึ้นไปข้างบนก่อน ใจมันหวั่นแล้วมีใครยังไม่ตีเหลือคนนึงอ่ะ
เลขเก้าเลขเก้า
เลขเก้าโอเคมาเอาหมื่น กูได้ครบ แต่กูขาดปืนอ่ะกูได้หัวตัวโอ้โหไอ้เหี้ยตัวสาม
มันเก็บดิไปขอ
เอาดิเอาดิ
ได้หัวปะ
มีใครได้ปืนปะ
ตอนนี้ตีกันคนเลยใช่ไหมจะได้ฟันไก่
พี่เก็บตัวหมื่นไว้ดิเอ้า
กูขาดหัวหมื่นยัดแม่ไม่มีปืนไม่มีเหี้ยอะไรเลย
โอ้ย
พันเก็บดิ
สวย
แม่งไก่เก็บ
มีใครเก็บได้มั่งอ่ะ
ผมยิงอะไรตายไม่รู้อ่ะแต่ผมยิงตาย
เฮียกูมืดสองรอบอ่ะเมื่อกี้
เฮีย
เอามือหายไปไหนหมดอ่ะ
ได้กี่เซตเนี่ยเฮ้ย
เอาหมื่นอ่ะใครมีหมื่นให้เพื่อน
ไอ้
คนเซิร์ฟค้าง
อุ้ยเซิร์ฟค้าง
เอา
โอ้โห
ค้างเฉย
กำลังนัวเลย
เออนัวจ่าดา
กำลังมันเลย
โอ้ยหมื่น
โอ้ย
ไอคนที่ใส่2,000น่าจะเก็บ
ไม่ได้เก็บเลยเรามันมี2,000เพื่อนที่เอาโปรเทคมาเก็บได้น่าจะได้ครบมั้ง กูเก็บแต่ตัวไปกูไม่ได้เก็บปืนเลย
เล่น2,000เอาโปรเทคมา ไอ้นี่ใครยิงแตกมั่งผมยิงหมื่นแตกหนึ่ง
ผมยิง2,000ตายมั้ง
กูยิงหมื่นแตกหนึ่ง
ไม่แต่ผมใช่
มันได้เก็บก็เหอะเหมือนมันจะไม่ได้เก็บนะ
ไม่ก็ผมเก็บหมื่นใช้มาเซตหนึ่งอ่ะ
ก็ใช่ไงก็ให้มันเอามือเอาหมื่นให้พี่อาร์ตเพราะพี่อาร์ตเสียแล้ว
ใช่
ผมแตกอีกหนึ่ง
เซิร์ฟมันรีเซิร์ฟมันรี
เจ็ดแม่หมื่นมันได้ครบปะ
ผมได้พี่ผมได้
มึงได้ไม่กี่เซต
แต่ไม่ได้ปืนปีกอ่ะ
ไอ้แหบมึงได้ไม่กี่เซต มึงได้มากี่เซตสองหรือหนึ่ง
พอได้เซตเดียวก็ผมได้ปืนตัวหมื่นเกินก็ผมทิ้งให้ไปแล้วไง ก็เดี๋ยวผมทิ้งให้ไปอ่ะกับมีด
เดือดจัดเฮียเข้าเซิร์ฟไม่ได้ว่ะ
เข้าไม่ได้เออ
กูว่าของไม่ได้ด้วยพี่อาร์ตเผื่อ
เฮ้ยได้
ผมถ่ายรูปไปอยู่ผมถ่าย
เผื่อของนี้
เฮียวอเมื่อกี้เราชนะน่ะไอ้เฮียแต่ไม่ได้เก็บของมาดูของช้าโพด
ว่า
มึงเชื่อว่ากูยิงฟรีข้างบนโคตรชิวอ่ะ
ใช่ผมก็ยิงฟรีอยู่ได้สอง
กูเล่นกูสอง
เออกูเกือบแตกตั้งหลายรอบแม่ง เซิร์ฟเป็นอะไรวะเนี่ย
ถามแอดมินดิพี่ถามแอดมิน
เออกูทักหาก่อน
ตอนนี้เราเวง
ตอนนี้กูขาดหัว
โอ้เครื่องดับโอ้
เอาแสดงว่าตัวที่ผมทิ้งให้เกินเหรอ
เออตัวเกิน
เออกู drop ตัวไปสามอ่ะ
ไม่เดี๋ยวพี่ก็ไปเซตหนึ่งแล้ว
ก็อยู่ที่ผมเซตหนึ่งใช่
แล้วพี่คนนั้นเขาขาดอีกหนึ่งใช่ป่ะ
มันบอกเปิดก๊อตเฉยเลย
พี่กุยเสียพี่กุยยังไม่ได้คืนใช่ไหม
แตกใช่
รอก่อนรอก่อน มันจะร้องเราเปล่าวะ
ร้องแล้วดิเปิด
ร้องแล้วไปดูดิโพสไปแล้วนะ
มันร้องอะไรวะ
มันบอกว่า
เปิดก๊อต
ไม่ได้บอกเปิดก๊อต
นี่ดูเม้นดิบอกเม้นเปิดก๊อตเนี่ย
เปิดก๊อตเฉย กูจะตายแบบ
โมงเหงาแต่เล่นอย่างนี้
พี่อาร์ตผมโคตรเหมือนโปรผมบอกเลยเมื่อกี้ พี่ผมดูหัวผมดูปืนกับมีดอยู่ใช่ป่ะ เออแล้วพอมันฟันกูเหลือครึ่งตัวกูดิสหนึ่งวิเฉยเลยกูงงเหมือนกันกูทำได้ไง
เปิดก๊อตไอ้ภูเปิดก๊อตนะทุกคน
โอ้โหมันบอกเหรอ มันบอกกูเปิดก๊อตเหรอวะ
พี่ยิงปีข้างบนเปิดก๊อตไงวะ
เออไม่ไหวครับเล่นแบบนี้ยอมอ้าว
เนี่ยบอกซีโม
อ้าวเปิดตัวแอด
เหงาแต่เล่นแบบ
what the fuck เปิดก๊อตเล่นบอกชวนลง รอดูคลิปได้ไอ้สัตว์
บอกมีคลิปเดียว
มันบอกทั้งโปรทั้งเดฟ ดูคลิปมันดิกูดูคลิปมันก่อน
ไปแล้วจ้าหนึ่งวิ
ทั้งโปรอ๋อมันหาว่าไอ้นั่นโปรแน่ไอ้หนึ่งวิอ่ะ
มาหาเฟซโปเพราะว่าเฟซเก็บหัวตัวปืนปุ๊บนั่งดึกหนึ่งวิเลยงงเลย
แล้วมันเหลือกูอยู่คนเดียวมั้ง ตอนนั้นเหลือหมื่นกูกับใครวะ เนี่ยเหลือกูโลเกอยู่คนเดียวอ่ะหมื่นตรงนั้นอ่ะ
โอเคตึงเปิดเดฟเล่นมาบอกเนี่ย
โอเคโอเคเปิดเดฟเฉย งั้นกูปิดคลิปแล้วกันก็ ถ้าแก๊งนั้นดูนะครับมึงมาดูเลยกูไม่ใช่เล่นเดฟนะผมไปแล้วบ๊ายบายโอ้ย